เรือนขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร นครปฐม เรือนพระธเนศวร พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม เรือนพระธเนศวรเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูง หลังคาทรงปั้นหยา ตัวเรือนทำด้วยไม้สัก ตกแต่งด้วยไม้ฉลุลายแบบเรือนขนมปังขิง และภายในบริเวณมีศาลาแปดเหลี่ยมอยู่บนเนินดิน ซึ่งอยู่ริมคลองพระราชวังสนามจันทร์ เรือนพระธเนศวรเป็นเรือนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เป็นที่พักของพระยาบุรุษรัตราชพัลลภ นพ ไกรฤทธิ์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นยกกระบัตรเสือป่า ทั้งนี้พระยาอุดมราชภักดี โกสุจริตกุลได้ร่วมพักอยู่ด้วย โดยทำบานหน้าต่างเปิดทั้งหมด แม้ฝาผนังระเบียงก็สามารถเปิดออกให้รับลม ทำให้ลมเข้ามาในอาคาร สร้างเมื่อ พ.ศ. 2450 ในรัชกาลที่ 6 อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักพระราชวัง ปัจจุบันจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ และอยู่ในระหว่างปรับปรุง มีการบูรณะซ่อมแซมให้กลับมาในสภาพเดิม ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง ซึ่งอาคารที่พบมีลวดลายแบบใดบ้าง ลวดลายไม้และลายกนก ลายพฤกษาพรรณ ความสำคัญของเรือนขนมปังขิง เรือนพระธเนศวรเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูง หลังคาปั้นหยา ตัวเรือนทำด้วยไม้สัก ตกแต่งด้วยไม้ฉลุลายแบบเรือนขนมปังขิง และภายในบริเวณเรือนมีศาลาแปดเหลี่ยมอยู่บนเนินดิน ซึ่งอยู่ริมคลองพระราชวังสนามจันทร์ สิ่งสำคัญของเรือนขนมปังขิง ลักษณะเด่นคือเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูง หลังคาปั้นหยา ตัวเรือนทำด้วยไม้สักทอง ตกแต่งด้วยไม้ฉลุลายแบบเรือนขนมปังขิง โดยทำบานหน้าต่างเปิดทั้งหมด แม้ฝาผนังระเบียงก็สามารถเปิดออกให้ได้รับลม ถ้าให้ลมผ่านเข้ามาในอาคาร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม 2.1 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม หน้าต่างเรือนพระธเนศวร 2.2 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม ช่องแสงประตูเรือนพระธเนศวร 2.3 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ช่องแสงประตูเรือนพระธเนศวร 2.4 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม ราวระเบียงเรือนเรือนพระธเนศวร 2.5 ลวดลายขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ลูกกรงเรือนพระธเนศวร 2.5 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ลูกกรงชานพักเรือนพระธเนศวร 2.6 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม กันสาดเรือนพระธเนศวร 2.6 ลวดลายไม้ฉลุแบบเรือนขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม ช่องแสงเรือนพระธเนศวร 2.7 ลวดลายไม้ฉลุแบบเรือนขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม เชิงชายเรือนพระธเนศวร 2.8 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม เชิงชายเรือนพระธเนศวร 2.9 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม ประตูเตี้ยเรือนพระธเนศวร 3.0 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ช่องแสงประตูหน้าต่างเรือนพระธเนศวร 3.1 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศวร จังหวัดนครปฐม ช่องแสงประตูเรือนพระธเนศวร 3.1 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม หน้าต่างเรือนพระธเนศวร 3.2 ลวดลายไม้ฉลุเรือนขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ประตูเรือนพระธเนศวร 3.3 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง เรือนพระธเนศ จังหวัดนครปฐม ประตูเรือนพระธเนศวร